ทุกคนคะวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่สายฟ้าคาเฟ่ที่หนองคายค่ะทุกคนเป็นคาเฟ่นะคะที่มีพิซซ่าที่ทำจากเตาถ่านแบบอร่อยมากเลยนะทุกคนมีบอลลูนให้ถ่ายรูปตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีทำเหมือนแบบชายหาดอยู่บนหาดทรายนะทุกคนเหมือนด้านหลังหนูอ้อมนี้เลยนะคะ ทุกคนสวยมากมีซุ้มนั่งทานอาหารนั่งกินข้าว เป็นซุ้มส่วนตัวใช่นั่งกันได้แบบ 5 6 7 8 คนเลยนะคะ อาหารเขามีเยอะมีทั้งคาเฟ่พิซซ่าแล้วก็มีอาหารแบบเยอะแยะมากมายหลากหลายเมนูเลยนะคะ ทุกคนนั่งกินเขาคือแบบ สุดยอดเลยพี่น้องบรรยากาศโคตรดี และที่สำคัญมีน้ำพุมุมถ่ายรูปสวยมากลานจอดรถเยอะกว้างขวางนะคะ สามารถมาได้เด้อทุกคนเด้อแต่ละซุ้มนะคะก็จะมีถ้วยจานช้อนแก้วไว้บริการแบบครบครันเลย และที่สำคัญคือมีพัดลม มีปลั๊กไฟให้บริการเลยทุกซุ้มนะคะ ทุกคนมาเริ่มที่เมนูแรกค่ะทุกคน signature ของร้านนะคะพิซซ่าอันนี้เป็นหน้า Hawaiian เนาะขอโรยออริกาโนนิดนึง ถาดนี้นะคะ ถาดใหญ่ๆเนี่ยราคาอยู่ที่ 359 บาทนะทุกคนขอราดซอสไปด้วยนะคะ มาชิมกัน แป้งบาง นุ่ม ชีสเยอะ กลิ่นหอมมาก ดูเลย บางๆแบบนี้นะ แต่ว่านุ่มมาก เมนูนี้เลยค่ะ แกงส้มปลากระพงค่ะ ทุกคนปลากระพงชิ้นโตมากโอ้ดูต้องกินกับผักกระเฉด กับผักแบบนี้ทุกคน เนื้อปลานุ่มมากเธอทอดมาได้ดีมากเลยนะ เป็นแกงส้มที่รสชาติไม่เปรี้ยวมาก รสชาติพอดีกลมกล่อมออกหวานๆนิดๆ คือแบบแซ่บมาก เดี๋ยวขอซดน้ำไปด้วยนะทุกคน น้ำแกงนัวมากเธอ เปรี้ยวเค็มหวาน อร่อยกลมกล่อมเลยเมนูนี้ แนะนำมาต้องลองนะคะ ที่นี่นะคะเขายังมีเมนูน้ำด้วยนะคะทุกคนมีคาเฟ่เนาะเมนูน้ำเขาก็แบบ เยอะมาก อันนี้เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้นะคะ แล้วก็เป็นชาเขียวนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำส้มโซดาจ้า เปรี้ยวกำลังดี แกงเห็ดเผาะนะคะ อาหารตามฤดูกาลของฤดูนี้เนาะทุกคนเนาะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 199 บาทนะคะถ้วยนี้ นี่ทุกคนได้เห็ดเผาะไปแบบนี้ เห็ดเผาะอ่อนมาก เคี้ยวเพลินกรุบกรุบกรอบกรอบน้ำแกงเขาคือแบบหอมนัว หอมปลาร้าแล้วก็อะไรนะน้ำยานางเนาะ แล้วก็ผักเครื่องเคียงนะคะ มาที่เมนูนี้ค่ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงตะกร้าเผือกทุกคน อันนี้คือสามารถทานได้ทั้งตะกร้าเลยนะคะ เผือกหอมมาก อร่อยกรอบๆเลย ราคา 199 บาทนะคะ ทุกคนจานนี้ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ เม็ดมะม่วงก็โตมาก เปรี้ยวหวานอันนี้อร่อย เห็นสีแดงๆพริกไม่เผ็ดนะคะ อร่อย ตำถาดของเขาก็จะมีดูเครื่องเยอะมาก มีหอย มีปลากรอบ มีไข่ต้ม มีกุ้ง มีหมูยอ ขนมจีนนะคะ ทุกคนนี่เลย ใส่เครื่องไปเยอะๆ รวมกันแบบนี้เลย มา กินกับปลากรอบหอยเชอรี่ เข้ากันมาก น้ำปลาร้าคือนัวสุด เมนูนี้ห่อหมกทะเลนะคะ ทุกคน ห่อหมกทะเล มีกุ้ง มีหมึกนะคะ โอ้ กุ้งก็ไซส์ใหญ่อยู่เด้อ ว่าไม่ได้เด้อ นี่นะคะ ตัวนี้ราคา 259 บาท คือแบบได้มากับมะพร้าวลูกโตๆแบบนี้เลยนะคะ มีความมันของกะทิ มีความหอมเครื่องแกง เข้มข้น รสชาติกลางๆนะคะ อร่อย แล้วก็สำหรับใครนะคะ ที่อยากจะตามหนูอ้อมมาที่สายฟ้าคาเฟ่ พิซซ่าเตาฟืนหนองคาย สามารถตามกันมาได้เลย เดี๋ยวหนูอ้อมจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ ทุกคน อย่าลืมตามกันมาเยอะๆนะคะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงไปจนถึง 4 ทุ่มเลยจ้า